โปรดพญานาคเขื่อนภูมิพล หลวงปู่ชอบท่านเมตตารับนิมนต์ไปโปรด พวกโยมชาวเขาเผ่ามูเซอร์ บ้านห้วยปลาหลดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และไปเป็นประธานสงฆ์ในงานถวายกุฏิ ที่สำนักสงฆ์ บ้านห้วยปลาหลด โดยปกติท่านมีเมตตาต่อชาวป่าชาวเขาในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งเป็นคนทุกข์ยากลำบากมาโดยตลอด อันเป็นอริยประเพณีหนึ่งของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ที่จะเมตตาสงเคราะห์สัตว์โลก พอท่านได้ยินคำว่าไปสงเคราะห์ชาวเขามูเซอร์ จึงเมตตารับนิมนต์ทันที ท่านว่าเราพิจารณาแล้วเราจะไปเมตตาให้ ทางเจ้าภาพผู้นิมนต์เกรงว่าท่านจะเหนื่อยในการเดินทาง หากต้องนั่งรถยนต์เป็นเวลานานๆหลายชั่วโมง เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง จะเอาเฮลิคอปเตอร์มารับ ท่านว่า เราไม่ขี่ฮอมันหนวกหู ขี่ฮอเมื่อไหร่หูดับตับไหม้ทุกครั้ง เราจะเดินทางโดยรถยนต์เอา ขณะเดินทางคนขับรถไม่กล้าขับเร็วเพราะเกรงว่าหลวงปู่ชอบจะตกใจ มีพระกราบเรียน หลวงปู่จะให้วิ่งเร็วหรือวิ่งช้าครับ ท่านว่ารีบๆไป แล้วท่านก็บอกคนขับรถว่า เอาโลดแล่นเร็วๆโลด พอถนนโล่งๆคนขับรถเหยียบคันเร่งทันทีจนเข็มไมล์อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง พอรถวิ่งเร็วดังใจ ท่านนั่งยิ้มอย่างพอใจ เพราะท่านมีจริตนิสัยไปเร็วมาเร็ว เรื่องภายนอกท่านไม่ตกใจอะไรง่ายๆจะมีบางครั้งเป็นบางครั้ง ท่านจะสะดุ้งตกใจเสียงฟ้าผ่าและเสียงพลุประทัด นอกจากนั้นแล้วก็ไม่มีอะไร ที่จะมาทำให้ท่านตกใจสะดุ้งได้เลย หลวงปู่ชอบพร้อมคณะท่านเดินทางมาถึงสำนักสงฆ์บ้านห้วยปลาหลดในตอนเย็น มีผู้ใหญ่ของบ้านเมืองมากมายหลายท่านมารอรับ ขณะเข็นรถเข็นหลวงปู่ชอบมาตามทาง จะมีชาวเขามูเซอร์ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ พากันเดินแห่แหน ตามรถเข็นหลวงปู่ชอบมาตลอดทาง เด็กๆชาวพวกมูเซอร์ที่นี่พูดจาน่ารักมาก พวกเขาพากันเรียกชื่อท่านว่าหลวงปู่ช่อ และพากันตะโกนว่า หลวงปู่ช่อมาแล้วมาแล้ว ก็คือหลวงปู่ชอบมาแล้ว ท่านได้ยินเสียงเด็กๆเปลี่ยนชื่อใหม่ให้ท่าน หลวงปู่ช่อ ท่านก็นั่งยิ้มเมตตาอยู่บนรถเข็นไปตลอดทาง เด็กๆก็ยิ่งเรียกหลวงปู่ชอบมาเลหลวงปู่ชอบมาเล เสียงดังขึ้นกว่าเดิม ท่านถึงกับหัวเราะและแสดงความพอใจออกมา โดยยกมือขวาของท่าน ตบที่พักเข็นรถเข็น พอพาหลวงปู่ชอบขึ้นไปพักบนกุฏิพระเณรญาติโยมในวัดพากันเข้ามากราบคารวะ อากาศที่สำนักสงฆ์บ้านห้วยปลาหลดคืนนี้หนาวเย็นเป็นอย่างมาก สี่ทุ่มกว่าท่านเริ่มไอและมีไข้ ท่านบอกโป้ย บอกพระเณรเรา ถ้าใครจะนอนให้พากันไปนอนที่อื่น อย่ามานอนในห้องนี้ คืนนี้ราวห้าทุ่ม พญานาคอยู่เขื่อนภูมิพล จะพากันมาเยี่ยมฟังธรรมกับเรา ถ้าเรายังไม่บอกให้นอนอย่าพากันนอนเป็นอันขาด ตอนเรารับแขกแสดงธรรมให้พากันสำรวมกิริยามารยาทเอาไว้ให้ดี อย่าพากันทำตัวเป็นลิงเป็นค่าง ให้พวกเทพเทวดาเขาตำหนิเอาได้ ถ้าใครทนง่วงไม่ไหวก็ให้นั่งพิงฝาหลับเอา ห้ามนอนเหยียดตะเข้เป็นอันขาด หลังจากนั้นท่านให้ปิดไฟในห้องทั้งหมด ตอนหลวงปู่ชอบท่านนั่งหลับตาภาวนาไปได้สักพัก ภายในห้องพักเกิดแสงสว่างเหมือนส่องตะเกียงเจ้าพายุ ใครเฝ้าหลวงปู่ชอบตอนกลางคืน มักจะประสบกับเหตุการณ์แสงสว่างนวลใส และกลิ่นหอมดอกไม้ทิพย์อยู่เสมอ หกทุ่มกว่าท่านลืมตาขึ้นมาพร้อมกับไอเป็นระยะระยะ หลังจากฉันน้ำอุ่นและยาแก้ไอแล้ว อาการไอก็พอบรรเทาลงไปบ้าง ท่านถามว่า โบยเขื่อนภูมิพลอยู่ไกลจากที่นี่มากไหม ผมไม่รู้ว่าอยู่ไกลจากที่นี่มากเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆต้องอยู่ในเขตจังหวัดตาก ท่านว่าให้ นี่ ช่างพูดเหมือนกับศรีธนญชัยเนาะ หลวงปู่ชอบบอก พญานาคอยู่เขื่อนภูมิพลเพิ่งลาท่านกลับไปเมื่อครู่นี้เอง พญานาคมานิมนต์ให้ไปโปรดพวกเขาที่ถ้ำช้างร้องเขื่อนภูมิพล ท่านบอก ขอดูธาตุขันธ์ตนเองก่อนว่าจะไปได้หรือไม่ เพราะตอนนี้ท่านไม่ค่อยสบาย ท่านบอก ตอนแสดงธรรมให้พวกพญานาคภายในมันไม่เหนื่อยเพราะเป็นการแสดงด้วยจิต ไม่ได้ใช้ธาตุขันธ์แสดง แต่พอถอนจิตออกมาอยู่กับธาตุขันธ์ในปัจจุบันแล้ว มันจะเหนื่อยมาก เพราะธาตุขันธ์เครื่องมือของจิตนี้มันแปรปรวนอ่อนแรงไปมากแล้ว พระศิษย์กราบเรียนว่า ถ้าตอนนี้หลวงปู่ธาตุขันธ์อ่อนแรง ไม่พร้อมจะรับแขกภายนอก ภายในแบบนี้ ก็ไม่ต้องฝืนร่างกายของตนเองให้ลำบาก นิมนต์หลวงปู่พักรักษาร่างกายให้ดีเสียก่อน แล้วค่อยออกมารับแขกก็ได้ ท่านบอก มันงดไม่ได้ ถ้าคิดเห็นประโยชน์ความสบายของตนเองเป็นหลักโดยถ่ายเดียว ศาสนาจะไม่ขยายศรัทธา และก็จะอายุสั้นลง ความเมตตาต่อสัตว์โลกทั้งหลายโดยไม่มีประมาณของหลวงปู่ชอบนั้น ท่านห่วงใยการรักษาสืบทอด เผยแผ่พระพุทธศาสนา ยิ่งกว่าห่วงใยในธาตุขันธ์ของตนเอง หลวงปู่ชอบท่านบอก ที่เขื่อนภูมิพลมีพญานาคตนหนึ่งถูกขังไว้อยู่ที่นั่น เพราะมีนิสัยอันธพาลดุร้าย ไปล่มเรือของพระและชาวบ้าน ทำให้คนตายหลายศพแล้ว พญานาคตนนี้มีฤทธิ์มีเดชมาก ไม่มีพญานาคตนไหนในแม่น้ำระมิงสู้ฤทธิ์ของมันได้ ถ้าไม่ถูกขังไว้มันจะทำร้ายคนและสัตว์ให้ได้รับอันตราย ล้มตายเพราะอำนาจฤทธิ์ของมัน มันถูกขังด้วยข่ายฤทธิ์ครอบไว้ ถ้าจิตมันแสดงโทสะ ข่ายฤทธิ์นี้จะบีบรัดมันให้แรงเข้าเท่ากับโทสะ ที่มันมีในตอนนั้น มันจะเดินทางไปไหนมาไหนหรือจะแสดงฤทธิ์ไม่ได้ เพราะถูกข่ายฤทธิ์นี้ครอบเอาไว้ พญานาคตนนี้ จะพ้นจากการถูกขังด้วยสองประการ หนึ่ง สำนึกในบาปของตน สอง พ้นจากการเกิดชาติเป็นพญานาค แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ หลังจากพ้นจากภูมิพญานาคแล้วจะตกนรกทันที เนื่องจากกรรมปาณาติบาตฆ่ามนุษย์ เวลาท่านพูดจะไอเป็นระยะระยะ ยิ่งดึกอากาศยิ่งหนาวท่านยิ่งไอถี่หนักขึ้นเรื่อยๆขอให้ท่านพักผ่อน แต่ท่านอยากจะพูดคุยด้วย พออาการไอบรรเทาลง ท่านจะพูดทั้งๆ ทที่เสียงของท่านนั้น แหบพร่า ท่านบอก ตอนหัวค่ำเราพิจารณาธาตุขันธ์ของตนเอง ปอดทั้งสองข้างเป็นฝ้าครึ่งหนึ่ง พระศิษย์กราบเรียน ถ้าอย่างนั้นคืนนี้หลวงปู่ไปหาหมอเลยดีไหม ถ้าปล่อยไว้อาการจะทรุดหนักไปกว่านี้ ท่านบอก เราขอพิจารณาฟอกธาตุขันธ์ตนเองก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หกโมงเช้าหลวงปู่ชอบท่านตื่น พระอุปถากพาท่านเข้าห้องน้ำ เอาผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ท่าน ท่านบอกอาการเราไม่ดีขึ้นเลย ฟอกธาตุขันธ์ก็เอาไม่อยู่ได้แต่ทรงฌานรักษาธาตุขันธ์เอาไว้เท่านั้น วันนี้ท่านมีกิจนิมนต์มากมาย ท่านว่า ไม่รู้เราจะไปไหวหรือเปล่า ขอดูอาการตนเองก่อน ถ้าไม่ไหวเราจะยกเลิกทั้งหมด ยกเว้นงานนี้ ตอนเช้าหลวงปู่ชอบไปเป็นประธานสงฆ์รับมอบกุฏิที่สำนักสงฆ์บ้านห้วยปลาหลด ท่านฉันอาหารได้ไม่มาก เนื่องจากอาการไอรบกวนธาตุขันธ์ ขณะที่ท่านพักอยู่ที่ห้อง ท่านได้ยินเสียงดัง อี้แออี้แอ อยู่ข้างนอกห้อง ชาวเขาเต้น จะตีต้อนรับแขกผู้มาเยือน ท่านให้พากันออกไปดู ท่านนั่งดูอยู่นานด้วยอาการนิ่งเฉย อันเป็นบุคลิกประจำองค์ท่าน ตอนผู้เฒ่าปีชาเป่าแคนแล้วเคี้ยวหมากไปด้วย อยู่ดีๆน้ำหมากเกิดไหลเข้าคอ จนแกสำลักน้ำหมาก ไอจนตาถลน ทำเอาหลวงปู่ชอบและคนดูหัวเราะไปตามๆกัน หลังจากหายไอแล้วแกพาเมียขึ้นมากราบหลวงปู่ชอบ และบอกว่า หลวงปู่หลวงปู่เมียของผมมันบอกว่า มันเคยเห็นหลวงปู่ชอบ มันเคยใส่บาตรให้หลวงปู่มั่น และหลวงปู่ ตอนมันอายุสิบสี่ปี บ้านเก่าเมียผมอยู่เมืองพร้าวเชียงใหม่โน่น หลวงปู่ชอบถามเมียผู้เฒ่าปีศาว่า ใส่บาตรให้อาจารย์ใหญ่มั่นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เขาว่า ใส่บาตรหลวงปู่มั่นแล้วสบายใจดี เวลาใส่บาตรท่านจะยิ้มให้ แม่เฒ่าจึงจำรอยยิ้มหลวงปู่มั่นติดตาจนเดี๋ยวนี้ แกมีบุญมากจริงๆที่ได้ใส่บาตรหลวงปู่มั่น แม่เฒ่าว่า หลวงปู่มั่นกับหลวงปู่ชอบยิ้มไม่เหมือนกัน เวลาหลวงปู่มั่นยิ้มแววตาของท่านดูน่าเกรงขาม หลวงปู่ชอบจะยิ้มเหมือนคนละอ่อนเด็กน้อยไม่น่ากลัว ผู้เฒ่าปีศากับเมียคุยกับหลวงปู่ชอบได้สิบกว่านาทีก็ลากลับ หลังเที่ยงวันอาการไข้ของท่านก็สูง ท่านว่าให้พาไปโรงพยาบาล อาการภายในเราตอนนี้ไม่ดีแล้ว ปกติท่านจะไม่ชอบฉันยา ไม่ชอบไปหาหมอ และไม่ชอบไปโรงพยาบาล แต่ครั้งนี้ท่านป่วยหนักมาก ท่านจึงให้รีบพาไปโรงพยาบาล พระอุปถากรีบพาท่านไปนอนพักรักษาที่โรงพยาบาลแม่สอด